สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุมสุขคนครับ มามื้อนี้พี่น้องอะ บ่มีหยังหลายมากมายนะครับพี่น้องสวัสดีทักทายทุกคนทาง ทาง แฟนเพจนะครับเนาะสัมมปิพาไปแฟนเพจแล้วก็สัมมปิพาไป channel นะครับมามานี่มา นั่งผูกเบ็ดกันพี่น้อง อันนี้ก็ที่มีลูกหมุนเห็นมั้เนาะพี่น้อง นะลูกหมุน ลูกหมุนเบอร์เล็กๆครับ ก็มี ตะขอเบ็ดครับ มัดเบ็ดไว้ถ้าไปลงมือนะครับเบ็ดก็ประมาณเบอร์ เบอร์ ศูนย์จุดสาม ครับวันนี้เล่นเบ็ดหน่อยยังน้อย นั่งผูกเบ็ดคุยทักทายไปพี่น้องมา เตรียมการให้พี่น้องมืออื่นวันหยุดครับ ลอง ออกล่าปลาสวย ปลาขาวสวยหรือปลาปลา อย่างก็ขาวหัวแข็งเนาะครับเนาะปลาพื้นที่อื่นบ่คือกันครับ ช่วงนี้มันไข่ดีดีครับมื้อนั้นไปลองมาแล้ววันอาทิตย์มาหัน มาหมุนประมาณสามรอบครับพี่น้องก็ดึงธรรมดานี่แหละครับ เบ็ดเป็นตูดแบนครับผูกยากในจักหน่อย แต่การดวงหน่อยนะครับเนาะ ซ้ำนี่ครับพี่น้องสองตะขอเรียบร้อยครับ เรียบร้อยดีแล้วก็ใส่ลูกหมุนครับพี่น้อง กรอบใส่ลูกหมุนไว้ บริยากครับพี่น้อง ก็ ขี่ห่วงมันออก จะเฮ็ดคือกันบ่นะครับเนาะอันนี้เป็นสูตรของทาง สัมมปีนะครับเนาะอันนี้ขี่ห่วงออกจังซี่แล้ว จับหมุนเลยครับบาน เฮ็ดใส่ประจำครับแบบนี้บ่มีขาดครับ แต่ว่าสิใส่ยากในจักหน่อยครับ สามรอบพอครับสอง สามครับ ใส่แล้วก็เหียดปึ๊บ บ่มีหลุดครับพี่น้องรุ่นนี้ เออลืมบอกไปครับพี่น้องสายที่สายเบอร์หนึ่งครับ โอ้คมแท้เบ็ดก็ได้ นี่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยครับ ใครมีข้อมูลดีๆเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์บอกกันในเด้อพี่น้องเด้อ เอาผูกเลยมันไงอันนี้เป็น สูตรทางงาน ช่องครับเป็นเรียบร้อยหนึ่งอันครับ งาน เรียบร้อยแล้วครับทีนี้หนึ่ง ผูกอีกครับ ได้ดวงเบ็ดขึ้นมาสี่ปุ๊บ ครับ นี่ก็ ส่วนปลายสี่มาใส่นี่ปั๊บ ปั๊บ ไว้นิดนึง เอาปลายโค้งมาอีกครับพี่น้องปั๊บ เป็นจั่งซี้ครับก็หมุน หนึ่ง สอง สาม สี่รอบพอครับดีไว้ดึงสายครับ นี่เรียบร้อยครับ นี่ครับเรียบร้อยเห็นไหมเนาะครับเรียบร้อย จัดแต่งนิดหน่อยครับ ตัดออกก็ได้เลยครับอันฝอยๆมันนี่ ใช้คัตเตอร์ตัดออกก็ได้ครับคันว่ามันบ่สวยงามเนาะ คัตเตอร์ตัดออกจักหน่อยครับ ว่าเรียบร้อยครับนี่ เรียบร้อยหนึ่งดวงครับหนึ่งหมาก อันนี้เราก็กะระยะ สี่นิ้วครับสี่นิ้วมือบนสี่นิ้วบรรทัดนะครับ ของผมสูตรผมเสียอยู่ประมาณสี่นิ้วมือครับ เช็คจังไดสิเห็นเนาะ นี่ครับ ประมาณสี่นิ้วครับ ก็ประมาณนี้ พับลงมาปุ๊บ ประมาณนี้ครับ อันนี้สูตรบ่ตายตัวครับแล้วแต่มักไผมักมัน ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับเนาะบ่คือกัน คือ คือเก่าพี่น้องคือเก่า แล้วก็ไปโค้งมาเหมือนเดิม หนึ่งสอง สามสี่ครับสี่รอบคือเก่าครับแล้วก็ดึง เรียบร้อยครับซ้ำนี่ นี่ยังมากมายครับนี่ จบ ใส่ลูกหมุนครับ ลูกหมุนกับเบอร์เล็กๆครับซื้อมา ตัวละสองบาทครับ แพงคือกันว่าทางคนครับพี่น้อง นานาท่านใดซื้อแพงซื้อถือก็บอกเลยเด้อ ทางนี้แพงแพงครับอุปกรณ์เบ็ดแพง หนึ่ง สองครับ อีกรอบนึงเนาะ ความมั่นใจครับ ระวังหน่อยจักหน่อยครับมันคม สามรอบก็ดึงนะครับเหียด เรียบร้อยบ่ไปไสครับไป เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยสองอันแล้วครับ คลิปนี้ก็จะไว้ซ้ำนี้นะครับนะขอบคุณขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับเรื่องหมองนี้ด้วยครับ ทางช่องสัมมปิพาไป Channel ทาง YouTube นะครับแล้วก็ฝากทางสัมมปิพาไปแฟนเพจแฟนเพจนะครับโอ้ยบอกลินพันครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับแล้วขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย